สำหรับเด็กเล็กๆถึงพ่อแม่จะบอกให้หยุดก็ตามก็ไม่สามารถจะหยุดได้ด้วยความที่มันควบคุมตัวเองไม่ได้ถึงเวลาทานข้าวไม่ทานนั่งโต๊ะทานข้าวให้เสร็จไม่ได้ปรับความคิดในการที่จะแก้ปัญหาต่างๆยาก อี เอฟ ก็คือ Executive Function นะคะเป็นเรื่องของทักษะบริหารจัดการสมองการทำหน้าที่ของสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับความฉลาดเกี่ยวข้องกับการควบคุมตนเองสมองส่วนหน้าเป็นสมองส่วนที่เราอยากให้เด็กเนี่ยมีการพัฒนาอย่างมากเพราะว่าทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของความจำทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการยับยั้งชั่งใจทำให้เราสามารถทำงานที่ตั้งใจจะทำแล้วก็ประสบความสำเร็จในขณะเดียวกันมันก็ทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมอารมณ์พฤติกรรมสามารถยับยั้งชั่งใจได้กับสิ่งที่ไม่ควรทำเรื่องของความคิดยืดหยุ่นการปรับตัวการปรับความคิดการปรับอารมณ์ทำให้เราสามารถใช้ชีวิตอย่างประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุข การพัฒนา อี เอฟ เนี่ยก็ดีที่สุดก็คืออยู่ช่วงประมาณ สามถึงหก ปีสาเหตุที่เด็กไม่พัฒนา อี เอฟ เกิดจากการที่ไม่ถูกฝึกก็อาจจะเป็นตั้งแต่การเลี้ยงดูในวัยเด็กที่พ่อแม่คอยตามใจคอยทำอะไรให้ไม่ฝึกวิธีคิดของเด็กเช่นเด็กที่ถูกสั่งเยอะๆให้ทำนู่นทำนี่โดยที่ไม่เคยถามความต้องการของเด็กไม่เคยฝึกให้เด็กตั้งคำถามหรือไม่เคยฝึกให้เด็กสามารถที่จะตอบคำถามได้เพื่อจะได้ฝึกวิธีคิดของเขาเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นที่มาของเด็กที่ อี เอฟ ไม่ดีหรือเด็กที่อาจจะไม่เคยฝึกให้ต้องอดทนทำอะไรงานบ้านน่าเบื่อก็ไม่ทำก็ไม่อยากทำอยากจะเล่นเกมแล้วไม่อยากเลิกพ่อแม่ก็ตามใจถึงเวลาก็ควบคุมตัวเองไม่ได้อาจจะสร้างปัญหาด้านพฤติกรรมอื่นๆอันนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุหลักๆของการที่เด็ก อี เอฟ พัฒนาไม่ดีในวัยนี้ ถ้าเปรียบ อี เอฟ กับการฝึกเลโก้หมออยากให้เห็นภาพของการที่เลโก้ชิ้นหนึ่งมันจะต่อขึ้นมาสำเร็จเนี่ยอันนี้คือการที่เราจะเห็นภาพของการที่ อี เอฟ ทำงานเขาก็จะต้องมีภาพของรถยนต์อยู่ในหัวของเขาอันนี้คือ อี เอฟ ก็คือเรื่องของความจำใช้งานการต่อเลโก้แบบอิสระเด็กก็จะได้พัฒนาเรื่องของความคิดสร้างสรรค์เพราะว่ารถมันไม่ต้องมีรูปแบบที่เหมือนใครเนาะเด็กก็จะได้ฝึกปรับความคิดยืดหยุ่นบล็อกอันนี้ไม่ได้เขาสามารถปรับเปลี่ยนแปลงรูปแบบเป็นต่อแบบนี้ได้ไหมคือทุกอย่างมันก็จะปรับเรื่องความคิดยืดหยุ่นเรื่องอะไรได้มากกว่าเด็กที่ไม่มี อี เอฟ เขาก็แทบอาจจะไม่มีภาพจำของรถยนต์ในหัวเขาก็ไม่รู้หรอกว่าจะต่อออกมาเนี่ยรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงก็อาจจะควบคุมหรือกำกับตัวเองให้นั่งอยู่นิ่งๆในการทำอะไรให้สำเร็จไม่ได้อาจจะต่อตัวนึงแล้วลุกไปเล่นหรืออาจจะต่อ สองสาม ตัวเสร็จแล้วก็ไม่เอาละเบื่อแล้วก็ไม่สนุกเปลี่ยนการที่เขาต่อแล้วมันเกิดหลุด ล้มแล้วเขาไม่โวยวายอาละวาดปรับความคิดว่าอ่ะไม่เป็นไรของมันก็ล้มได้เดี๋ยวเราต่อใหม่อันนี้คือการทำงานด้านความคิดยืดหยุ่น งั้นกว่าที่จะมาเสร็จออกมาเป็นรถยนต์คันหนึ่งเนี่ยมันต้องอาศัยการทำงานของสมองเพื่อทำให้เกิดผลลัพธ์ที่สำเร็จอาศัยการปรับตัวปรับใจปรับอารมณ์ในระหว่างทาง สิ่งที่จะสร้างมากๆในการทำให้เกิด อี เอฟ เนี่ยก็คือการมีพ่อแม่ที่มีตัวตนจริงๆ สายสัมพันธ์เนี่ยจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เด็กเนี่ยพัฒนา อี เอฟ ได้เร็ว การพัฒนา อี เอฟ ของพ่อแม่เนี่ยก็จะส่งผลที่ดีต่อการพัฒนา อี เอฟ ของลูก เพราะว่าเขาก็จะซึมซับมองเห็นพ่อแม่แก้ปัญหาได้ดี ปรับความคิดยืดหยุ่นได้ดีนะคะ เด็กก็จะซึมซับสิ่งเหล่านั้นโดยที่เราไม่ต้องเหนื่อยสอนมาก เพราะฉะนั้นก็เชียร์คุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้กลับมาพัฒนาตัวเราเอง เพื่อจะได้เป็นต้นแบบที่ดีของลูก
คุณเปลี่ยนลูกเปลี่ยน หากคุณสนใจเรียนรู้วิธีการสื่อสารกับลูกหลานที่ติดมือถือ เข้ามาเรียนรู้ได้ที่เว็บไซต์ คุณเปลี่ยนลูกเปลี่ยน ดอท คอม หรือทาง ไลน์ แอด change for kids คุณเปลี่ยนลูกเปลี่ยน อย่าลืมนะครับ คุณเปลี่ยนลูกเปลี่ยน